สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องคำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียงค่ะ คำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียง หมายถึงคำที่มีรูปของพยัญชนะและสระบางตัวปรากฏอยู่ แต่รูปพยัญชนะและสระตัวนั้นจะไม่ออกเสียงเวลาอ่านค่ะ คำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียง สามารถจำแนกได้ดังนี้ค่ะ 1. ไม่ออกเสียงตัวรอเรือหรือหอหีบซึ่งอยู่กลางคำ 2. ไม่ออกเสียงรอเรือหรือทอธงที่อยู่หลังตัวสะกด 3. ไม่ออกเสียงสระอิหรือสระอุที่อยู่กับตัวสะกดในคำบางคำค่ะ 1. ไม่ออกเสียงรอเรือหรือหอหีบซึ่งอยู่กลางคำ เช่นคำว่าชลมารค อ่านว่าชลมารค จะสังเกตว่าไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ ส่วนคำว่าพจนาถ อ่านว่าพจนาถ ไม่ออกเสียงรอเรือเช่นกันค่ะ ส่วนคำว่าปรารถนา อ่านว่าปรารถนา ไม่ออกเสียงรอเรือเหมือนกันค่ะ คำว่าสามารถ อ่านว่าสามารถ ก็ไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ คำว่าพราหมณ์ อ่านว่าพราหมณ์ ไม่ออกเสียงหอหีบค่ะ คำว่าพรหม อ่านว่าพรหม ไม่อ่านออกเสียงหอหีบค่ะ 2. คำที่ไม่ออกเสียงตัวรอเรือ หรือทอธงที่ตามตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าพุธ อ่านว่าพุธ กอบ อ่านว่ากรอบ เกษตร อ่านว่ากระเสต จักร อ่านว่าจักร ฉัตร อ่านว่าฉัตร สมุด อ่านว่าสมุด สมัคร อ่านว่าสมัคร บาท อ่านว่าบาท สูตร อ่านว่าสูตร จะสังเกตว่าคำเหล่านี้นะคะ จะมีตัวรอเรือและทอธง ซึ่งจะไม่ออกเสียงในตัวสะกดนะคะ 3. ไม่ออกเสียงสระอิหรือสระอุ ที่อยู่กับตัวสะกดในคำบางคำ เช่นคำว่าเหตุ อ่านว่าเหตุ เมรุ อ่านว่าเมน ธาตุ อ่านว่าธาตุ พยาธิ อ่านว่าพยาธิ ไม่ได้อ่านว่าพยาธินะคะ ภูมิใจ อ่านว่าภูมิใจ ประวัติ อ่านว่าประวัติ ชาติ อ่านว่าชาติ สมมุติ อ่านว่าสมมุตินะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนก็จบลงแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ